สวัสดีครับ ในการเขียนโปรแกรม พี แอล ซี ครั้งนี้จะเป็นการควบคุมถังเก็บน้ำและการแจ้งเตือนนะครับ โดยตัวของระบบก็จะมีแหล่งเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งเก็บน้ำใดก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวปั๊มที่ทำที่สูบน้ำขึ้นมา ขึ้นไปยังขึ้นไปเก็บในถังเก็บน้ำตรงนี้นะครับ โดยระบบการควบคุมมอเตอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ โดยจะมีเซ็นเซอร์ สี่ ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณถังน้ำตรงนี้นะ เพื่อรับรู้ระดับน้ำแต่ละระดับนะครับ โดยมี เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม และ เอส สี่ เป็นเซ็นเซอร์ทำหน้าที่ดังนี้ก็คือเซ็นเซอร์ เอส สอง เป็น upper stop sensor นะครับ เซ็นเซอร์ เอส สาม เป็น lower start sensor ส่วนตัวของ เอส หนึ่ง และ เอส สี่ นี้จะเป็นตัว limit sensor ด้านบนและด้านล่าง การควบคุมก็จะเริ่มต้นจากถ้าระดับน้ำต่ำกว่า เอส สาม นะครับ เซ็นเซอร์ เอส สาม ปั๊มน้ำนี่ก็จะเริ่มทำงาน สูบน้ำขึ้นมาเติมไปในถังนะครับ เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงระดับเซ็นเซอร์ เอส สอง คือตัว Top Sensor Stop Sensor นะครับ Upper Stop Sensor ก็จะทำให้ปั๊มน้ำหยุดทำงาน เพราะถือว่าน้ำได้ระดับละที่เราต้องการนะครับ ก็หยุดนะหยุดปั๊ม แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ไม่ปกติ เช่นเซ็นเซอร์ เอส สาม เราชำรุดนะครับ ถ้ากรณีอย่างนี้ระดับน้ำเมื่อถูกใช้งานไปก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วก็จะผ่าน เอส สาม ไปโดยที่ เอส สาม อาจจะเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชำรุด ก็จะมีเซ็นเซอร์ เอส สี่ นี่อีกตัวหนึ่งเข้าทำหน้าที่นะครับทำการสั่งปั๊มน้ำให้ทำงาน ซึ่งการทำงานของเซ็นเซอร์ เอส สี่ ในภาวะผิดปกติเนี่ย ก็จะทำให้หลอดไฟเตือนนะครับ แล้วก็ตัว buzzer ดัง โดยหลอดไฟเตือนจะติดนานกว่านะครับ คือประมาณ หกสิบ วินาที แล้วก็ buzzer จะดัง ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็หยุดส่งเสียงไปก่อน อันนี้ก็จะคล้ายกับกรณีที่เซ็นเซอร์ เอส สอง คือ Upper Stop Sensor ชำรุดนะครับ ที่จะมีการเตือนเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาดูต่อนะเมื่อเซนเซอร์ เอส สาม เราชำรุดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เซนเซอร์ เอส สี่ เข้ามาทำหน้าที่แทน แล้วก็มีการแจ้งเตือนด้วย ผ่านทางเสียง แล้วก็แสงจากหลอดไฟเตือนนะครับ น้ำก็จะเพิ่มระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะปั๊มน้ำเราทำงานแล้วใช่ไหมครับ จนถึงระดับเซนเซอร์ เอส สอง ปั๊มน้ำก็จะหยุดทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ก็เป็นกรณีที่ความผิดปกติของ เอส สาม นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งเช่นถ้าเซนเซอร์ เอส สอง บกพร่องหรือเกิดจากเหตุอื่นนะครับ ระดับน้ำถ้าเกิดว่าปั๊มน้ำเคยทำงานไปแล้วใช่ไหมครับแล้วน้ำสูงขึ้นมาเรื่อยๆถึงระดับ เอส สอง เนื่องจาก เอส สอง ตัวนี้อาจจะชำรุดทำให้ระดับน้ำสูงไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราปั๊มขึ้นไปอีกก็จะทำให้น้ำขึ้นไปจนล้นระดับสูงสุดของถังออกไปได้นะครับแล้วก็ปั๊มอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นก็จะมีเซนเซอร์ เอส หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับเป็น upper limit sensor สั่งให้ปั๊มหยุดทำงานแล้วก็ส่งเสียงแล้วก็หลอดไฟติดเตือนด้วยนะครับ ซึ่งเวลาที่ตั้งก็เท่ากันนะกับกรณีที่ เอส สาม ชำรุดนะครับ นี่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับตัว เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส สี่ นะที่เพิ่มเติมเข้ามา มาดูฝั่งไดอะแกรมของตัว พี แอล ซี เรานะครับตรงนี้เราก็จะใช้ Input ไอ ศูนย์ ถึง ไอ สาม ตรงนี้ สี่ Input ต่อเข้ากับเซนเซอร์ไล่เรียงมาจากด้านซ้ายนะครับไปขวาคือ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม แล้ว เอส สี่ นะครับส่วนทางด้าน Output ก็จะประกอบไปด้วย คิว ศูนย์ ถึง คิว สอง จำนวน สาม Output ต่อเข้ากับปั๊มนะครับที่ คิว ศูนย์ แล้วก็ Alarm Lamp นะครับแล้วก็ตัว Buzzer ต่อเข้ากับ คิว สอง ตรงนี้นะครับก็มีรวมทั้ง in out ทั้งหมดก็มี เจ็ด นะครับใช้ทั้งหมด เจ็ด จากหลักการทำงานแล้วก็ไดอะแกรมเราลองมาเขียนโค้ดนะครับก็ให้สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ new เอ่อ subfolder ก่อนนะครับ แปดห้าสาม นะครับสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะเลือกภาษานะครับ Ladder จากนั้นก็เข้ามาในส่วนของตัวโค้ดของเรานะครับโดยตอนแรกก็จะกำหนด variable ลงไปก่อนนะเป็นขอเขียนเป็นเซนเซอร์อย่างนี้แล้วกันนะ เอส หนึ่ง อย่างนี้เลยนะครับเป็น boolean นะครับแล้วก็เพิ่มให้ครบสี่เซนเซอร์นะอันนี้ก็ครบแล้วแล้วก็ทาง output บ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นปั๊ม ก็ มี alarm lamp alarm แล้วก็ under underscore lamp นะครับ นี่ก็เป็น alarm underscore buzzer หมดเป็น boolean นะครับ ก็ save นะ save ไฟล์ แล้วก็ตัวโค้ดนะครับ ก็วาง power rail เช่นเคยนะครับ ฝั่งซ้าย แล้วก็ จะเริ่ม ขั้นตอนการปั๊มน้ำตามปกติ โดยเราจะทำตรงส่วนของ เอส สาม เอส สอง ก่อนนะครับ คือถ้าน้ำต่ำกว่า เอส สาม ให้เริ่มปั๊ม แล้วก็ถ้าถึง เอส สอง ให้หยุดปั๊ม นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม contact ของ เอส สาม เข้าไปก่อน ที่เป็นตัวตรวจสอบระดับน้ำ ตัว start นะครับ ตัว start motor ปั๊ม เอส สาม นะครับ เอ่อเซนเซอร์พวกนี้เราจะ ยึดหลักไว้ว่าถ้าระดับน้ำไม่ไปอยู่ในระดับเซนเซอร์นั้นก็ ให้เซนเซอร์ไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าระดับน้ำ ไปถึงระดับเซนเซอร์นั้นก็ให้เซนเซอร์ทำงาน เพราะฉะนั้น ถ้าระดับน้ำอยู่ที่ระดับ เอส สาม อยู่ก็แสดงว่าน้ำยังไม่หมดถังใช่ไหมครับ เพราะน้ำยังท่วมเซนเซอร์ เอส สาม ขึ้นไปได้ อันนี้ก็จะให้เป็น ทำงานไม่ทำงานนะครับ โอเคต้องเป็น normally close ตัวนี้ จากนั้นก็ วางตัวปั๊มลงไปนะครับ เป็นด้านขวานะ ถ้าดูตาม ในนี้นะก็จะเห็นว่าถ้าระดับน้ำต่ำกว่า เอส สาม เอส สาม ไม่ทำงาน แต่เนื่องจากหน้าสัมผัสเป็น normally close ก็จะทำให้กระแสผ่านได้ไปเลี้ยงตัวปั๊มตัวนี้ก็ทำงานนะครับ เลี้ยงตัวคอยตัวนี้ เมื่อทำงานแล้วก็ให้ปั๊ม self lock ตัวเองนะ self keeping ก็ วาง contact ของปั๊มลงไป เพื่อให้ค้าง การทำงานของปั๊มไว้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ซึ่งนี้เราเคยทำมาแล้ว self keeping นะครับ จากนั้นเมื่อระดับน้ำไปถึงเซนเซอร์ เอส สอง ก็คงต้องตัดกระแสที่ไหลเข้าปั๊มตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็วาง contact ของ เอส สอง ไป เอส สอง ถ้าน้ำไปถึงให้หยุดการทำงานนะก็ ถ้าไม่ถึงก็ให้ปั๊มทำงานก็คือตัว normally close นะต้องใช้อย่างนี้นะครับ ลองคิดดูก่อนนะน่าจะเป็นอย่างนี้ อ่าโอเคครับเซฟก่อนเดี๋ยวเราลอง simulation ดูนะครับ ดูเหมือนโปรแกรม OpenPLC เรานี่ ทำงานที่ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะเข้าโปรแกรม OpenPLC ใหม่ ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับทั้งโปรแกรม เพราะว่าโค้ดเรา ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ทางการ compile แล้วมี error เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะลอง นี่ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะเปิดโปรเจกต์ที่เราเคยสร้างไว้ขึ้นมาใหม่ด้วยนะ เมื่อกี้เราเซฟไปแล้ว ลอง run อีกครั้ง นั้นถ้าใคร พบอาการนี้ก็ลองปิดโปรแกรม ทั้งโปรแกรมเลยนะครับแล้วก็เข้าโปรแกรมใหม่ อ่าได้แล้วนะ นี่ก็เราเข้ามา ดู debug นะครับดู debugger จะดูตรงปั๊ม alarm แล้วก็ alarm lamp แล้วก็ alarm buzzer สึกจะหายไปหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยว เพิ่ม lamp กับ buzzer นะ lamp ครบแล้วนะ ตั้ง range สักยี่สิบวินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูการทำงานนะครับ เราจะ ตั้งค่าสวิตช์พวกนี้ก่อนนะที่เป็นเซนเซอร์นะครับ เป็น contact พวกนี้นะครับ เนื่องจากเราต้องเริ่มจากตอนที่เริ่มต้นถังน้ำเปล่าก่อนนะถังเปล่าก็เป็นน้ำไม่ไปสัมผัสกับเซนเซอร์ก็ต้องเป็น false พอเป็น false นะครับ ตอนนี้เราสั่งเป็น false ก็จะเห็นว่าปั๊มเราทำงาน เพราะว่าตอนนี้น้ำแห้งหมดถังใช่ไหมครับพอเราเริ่มติดตั้งถังเข้าไปใหม่ จากนั้นเมื่อระดับน้ำขึ้นมาถึงเซนเซอร์ เอส สาม ซึ่งเป็นตัวล่างนะครับ ตัว start sensor ก็จะเป็น true นะครับ เป็น true แต่ก็ถูก self clipping ด้วยเส้นทางนี้นะครับ จนกระทั่งน้ำระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเซนเซอร์ เอส สอง ที่อยู่ข้างบนเป็นตัว stop sensor นะครับ ก็เป็น true นะครับ true ปั๊บก็ปั๊มมาอยู่ทำงานนะนี่ก็ทำงานตามปกตินะครับ แล้วก็ stop แล้วก็เขียนโค้ดต่อนะครับ เราทำในส่วนนี้เสร็จละในส่วนแรกนะครับ ต่อไปเป็นกรณีที่ เซนเซอร์เซนเซอร์ตัว เอส สาม ชำรุดนะครับ ต้องให้เซนเซอร์ เอส สี่ เข้ามาทำงานแทน แล้วก็เซนเซอร์ เอส สอง ชำรุดให้เซนเซอร์ เอส หนึ่ง มาทำงานแทน เราก็ทำง่ายๆนะครับ ก็เพิ่มกรณีแรกก่อน ถ้าน้ำแห้งจนถึงระดับล่างแล้วเซนเซอร์ เอส สาม ยังไม่ตรวจสอบไม่พบ เพราะว่าตัวเองชำรุด ก็จะเพิ่มเซนเซอร์ เอส สี่ เข้าไปช่วยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเซนเซอร์ เอส สี่ อยู่ด้านล่างของเซนเซอร์ เอส สาม ใช่ไหมครับ นี่ก็เข้ามาทำที่แทนอ่าอย่างนี้นะครับ ก็คือทำที่แทนเซนเซอร์ เอส สาม ส่วนเซนเซอร์ เอส หนึ่ง นะก็จะเข้ามาทำที่แทนเซนเซอร์ เอส สอง กรณีที่กรณีที่ระดับน้ำสูงเกินกว่าระดับบนที่เราต้องการแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดปั๊มนะครับ เพราะ เอส สอง ชำรุดใช่ไหมครับ ก็จะใช้ เอส หนึ่ง เข้ามาทำที่แทนอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเราก็เซฟไปก่อนนะครับ น่าจะครบละในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองดูนะครับ ลองดูใน Simulation อ่าเหมือนจะมาแล้วนะครับ ลองดูใน Debugger เริ่มต้นใหม่นะครับ เริ่มจากถังแห้งเลยนะ ถังใหม่เลยนะ force flow ให้หมด ทุกตัว ก็จะได้ปั๊มเราทำงานนะครับ ปั๊มเราทำงาน เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง เอส สี่ เพราะอยู่ล่างสุดใช่ไหมครับ True ถึง เอส สาม แล้ว ถึง เอส สอง นะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัดการทำงานปั๊มได้เพราะถึงระดับ upper upper stop sensor ตัวนี้ละนะครับ ต่อไปถ้าสมมุติว่า เอส สาม ชำรุดนะครับ น้ำก็จะต่ำกว่าระดับของ เอส สอง ใช่ไหมครับ ก็เป็น false ไป อ่าแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ จนต่ำกว่า เอส สาม แต่ เอส สาม sensor ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ เอส สี่ แทน ก็จะเป็น ต่ำกว่าก็เป็น false นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ เอส สี่ จ่ายกระแสมานี่นะครับ ผ่าน เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ เราไปเลี้ยงปั๊ม คอยของปั๊มตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มก็ self keeping ตัวเองได้ ก็ถือว่าทำงานทดแทนกันได้แล้วนะครับ แล้วก็เช่นกันถ้าสมมุติในกรณีที่ เอส สอง ชำรุดใช่ไหมครับ น้ำขึ้นมาจนถึงระดับ เอส สอง แล้วก็ ตรวจสอบไม่พบ ว่าน้ำขึ้นมาถึงระดับตัวเองแล้ว ก็ต้องใช้ เอส หนึ่ง แทนนะครับ เป็นตัว upper limit sensor ทำหน้าที่แทนนะครับ ก็คือเป็น true นะน้ำถึงระดับแล้ว ก็จะตัดการทำงานปั๊มได้เหมือนกันนะ อันนี้ป้องกันน้ำให้ล้นถังนะครับ สำหรับ เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส สี่ ก็ทำหน้าที่ไม่น้ำแห้งจนหมดถังเลยนะเกลี้ยงถังนะ นี่ก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ในส่วนเบื้องต้นตรงนี้ ต่อไปก็จะเหลือในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ การทำงานของส่วน alarm การแจ้งเตือนของหลอดไฟและ buzzer ทั้งสองกรณีในข้อ สาม และข้อ สี่ นี้เกิดจาก เอส หนึ่ง และเซนเซอร์ เอส สี่ นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดผลเหมือนกันคือหลอดไฟเตือนติด หกสิบ วินาที แล้วก็ buzzer ดัง ยี่สิบห้า วินาที แต่ในโค้ดเราผมจะขอ ตั้งเวลาตรงนี้ไว้ หก วินาทีกับประมาณ สาม วินาทีสำหรับ buzzer นะครับ ตามนี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะต้องรอนานนะเราดูผลนาน แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานจริงก็ก็ปรับค่าตรงนี้ได้นะค่าเวลาตรงนี้ เอาละลองมาทำตัวโค้ดเรานะครับ ก็จะวาง contact ของ เอส สี่ แล้วก็ เอส หนึ่ง ลงไปก่อนนะ เอส สี่ ก่อนนะครับ ก็ของ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง น่าจะเป็น normally open นะ ถ้าระดับน้ำมาถึงก็ ก็ให้ alarm ทำงาน แต่ถ้า เอส สี่ ถ้าระดับน้ำต่ำกว่าทำงาน เราก็ถูกต้องละนะเป็นตัวนี้ จากนั้นเราก็ไปวาง timer นะครับอยู่ในกลุ่ม library กลุ่ม standard function blocks เราจะใช้ pulse timer นะครับ เพื่อที่ตั้งเวลาได้นะ ตั้งระยะเวลาที่ให้ pulse timer ทำงานได้ ประมาณนี้ก่อน ใช้ สอง pulse timer นะครับ เพราะว่าจะต้องแยกของหลอดไฟแจ้งเตือนกับ buzzer ออกจากกันนะครับ ก็ต่อ input นะครับ การต่อ input นี่ให้ต่อ สอง ครั้งต่อ หนึ่ง input ของ timer หนึ่ง ตัวนะครับ ต้องตรงนี้ระวังให้ดีนะครับ ต่อให้ครบจำนวนครั้งนะครับ หนึ่ง ครั้งตัวบน หนึ่ง ครั้งตัวล่างอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าต่อครบละตัวนี้ จากนั้นก็วางค่า variable ลงไปนะครับ ตั้งตัวแรกผมให้เป็น alarm lamp ก็แล้วกันนะ เป็น หกวินาทีนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็เป็นของ buzzer นี่ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะ สาม วินาทีก็น่าจะประประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็วางคอนวางคอยนะครับ ของ buzzer นะครับ alarm buzzer ตรงนี้สามวินาทีอ่า save ก่อนนะครับ ตรงนี้เส้นบางทีก็หายไปนะ ลองให้อัปเดตดูนะครับ เมื่อกี้อ่ารู้สึกจะไม่ต่อเส้นนี้ ต่อก่อนครับ โอเคครับ น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวเราเช็คดูอีกที อ่ะ ลอง simulation ดูครับ เริ่มการทดสอบตอนนี้ปั๊มทำงานระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้น ปั๊มหยุดทำงานอันนี้ ถ้าเกิดระดับน้ำลดลดลงนะลดลง ลดลงมานะครับให้ลดลงก่อน ลดลงมาแต่ว่ามาถึงลดจนถึง เอส สาม แล้ว เอส สาม เซนเซอร์ไม่ได้นะครับก็ต้องใช้เซนเซอร์ เอส สี่ แทนนะ ลดลงต่ำกว่าเซนเซอร์ เอส สี่ ปั๊บอ่า ก็จะเห็นว่าปั๊มทำงานได้แล้วก็ตอนนี้ alarm เราทำงานแล้วคือ buzzer เราดัง แล้วก็เงียบเสียงไปแล้วนะครับแล้วก็ alarm lamp ก็สว่างแล้วก็ ดับไปแล้วนะครับตอนนี้ แต่เวลาที่ alarm lamp สว่างนี้นานกว่า buzzer ไปสองเท่านะครับหกวินาทีกับ สามวินาทีนี่ก็ทำงานถูกต้องละนะครับ นั้นระดับน้ำก็สูงขึ้น อ่าก็หยุดทำงานนะครับ นี่เราคิดกรณีที่เซนเซอร์ เอส สอง ผิดพลาดบ้างนะก็คือ ถ้าเกิดระดับน้ำ ลดลงแต่ตอน อ่าเราลดลงนะครับ แล้วปั๊มทำงาน อันนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น แต่เซนเซอร์ เอส สอง ไม่สามารถ ตรวจจับได้ว่าน้ำขึ้นมาถึงระดับของตัวเองแล้ว ก็ จะขึ้นไปจนถึงระดับน้ำนะครับจะขึ้นไปจนถึง เอส หนึ่ง ก็จะเป็น true นะครับ จะเห็นว่าปั๊มน้ำหยุดทำงานถูกต้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ alarm ทั้ง buzzer และ lamp ก็ทำงานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเราสร้างโค้ด ในส่วนการ alarm เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้อสำคัญคือตอนลากสายนะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งจาก Input ของ Pulse Timer แต่ละตัวไปยัง เอส สี่ และ เอส หนึ่ง เนี่ยต้องลากสองครั้งนะครับ เพื่อให้ชัวร์ว่าลากไปถึงแต่ละตัวได้จริงๆนะ ต้องลากให้ครบนะครับ โอเคครับน่าจะ ครบสำหรับการสร้างงานในครั้งนี้แล้วแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ